ส่วนอีกคดีหนึ่งเป็นคดีที่พี่น้องประชาชนจับตามองแล้วก็ตามกันมาตลอดก็คือเรื่องของคุณแอมไซยาไนด์ตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีการเตรียมสรุปทั้งหมดแล้วว่าใครมีความผิดประเด็นไหนบ้างถ้าจำกันได้เนี่ยตัวละครเยอะพอสมควร
อืม แล้วก็มาใหม่อีก
ค่ะ
เรื่องของพัสดุนี่ฮะที่คุณผู้ชมเห็นในภาพในเวลานี้เนี่ยมาเกี่ยวพันกันอีกเรื่องนึงนะ
อืม ค่ะและเดี๋ยวจะมีการเตรียมพาพยานปากสำคัญนะคะคนนี้แหละจะเป็นผู้ที่รับกล่องพัสดุทรัพย์สินของคุณก้อยไปพบกับคุณแอมในเรือนจำด้วยค่ะ
อ่า
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็เปิดเผยว่าคดีของคุณแอมไซยาไนด์ตอนนี้มีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆพยานในคดีก็ติดต่อมาให้ข้อมูลอย่างต่อเนื่องเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะอย่างเช่นพยานคนล่าสุดค่ะมีการนำหลักฐานสำคัญซึ่งเป็นทรัพย์สินของคุณก้อยเนี่ยมามอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเดี๋ยวไปฟังประเด็นนี้จากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ค่ะ
วันนี้คดีก็มีความชัดเจนมากขึ้นนะวันนี้เราก็พบแล้วว่าใครให้การเท็จบ้างนะครับเราก็พบว่าใครโกหกบ้างใครมีส่วนร่วมบ้างใครเอาของไปส่งวันนี้เราทราบหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็จะมาสรุปทั้งหมดนะว่าใครจะมีความผิดในส่วนไหนนะครับวันนี้ใครใครเอาของกลางที่เป็นของคนตายไปใครเอาของคนตายไปส่งนะครับก็เดี๋ยวจะมาสรุปเพิ่มเติมนะฮะ คือวันนี้เนี่ย หลักฐานก็ยิ่งมัดมากขึ้นนะครับนะก็เป็นประโยชน์มากขึ้นวันนี้เมื่อเรากดดันไปนะครับก็จะค่อยๆออกมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ไม่มีใครที่ไม่กลัวความผิด นะเมื่อคณะพนักงานสอบสวนชุดใหญ่มีการลงพื้นที่ปูพรม นะสืบสวนทุกวันนะการที่เขาเอาของมาคืนเนี่ยทุกคนกลัวความผิดหมด นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะออกมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ใครก็ตามที่ไปเกี่ยวข้องเรื่องนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาเอง นะถ้าไม่มาแสดงตัวแล้วรู้ทีหลังก็เป็นความผิด นะครับวันนี้มาแสดงตัวก็เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ แอมเขาให้การที่มันไม่ตรงถูกไหมครับก็เหมือนสื่อพูดก็ชัดเจนนะเพราะกระเป๋าไม่ได้ทิ้งถังขยะ กระเป๋าก็เป็น เจ้าตัวให้ใครไปส่งเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ตัวเองก็เป็นคนบงการวางแผนทั้งหมดนะครับก็รู้ทุกขณะที่กระทำ นะ
ส่วนเส้นทางการเงินในบัญชีของคุณแอมตอนนี้ทราบเพียงว่าเงินที่โอนออกไปในจำนวนนั้นนะคะยังไม่พบว่าโอนไปให้กับรองออฟสามีของคุณแอมส่วนต้นทางที่โอนเงินเข้ามาในบัญชีของคุณแอมตอนนี้ก็ยังรอข้อมูลจากทางธนาคารอยู่ค่ะ
สตังค์วันนี้เราทราบเส้นเงินออกว่าโอนว่าว่าโอนไปไหนเป็นว่าโอนไปหาใครบ้างแต่เส้นเงินเข้าเนี่ยกำลังขอจากธนาคารอยู่ตอนนี้ยังยังไม่มานะแต่แต่เร็วแน่นอนนะครับ นะ เรายังไม่เห็นอ๋อเส้นเงินตรงนี้ยังไม่โอนยังไม่มีโอนไปให้ออฟ
ครับทั้งนี้ก็มีข้อมูลว่าในวันพรุ่งนี้นะครับช่วงประมาณ สิบโมงเนี่ยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พร้อมด้วยทางคณะพนักงานสอบสวนก็จะพา ตัวละครคนที่เราเห็นคนล่าสุดเนี่ยฮะพยานคนล่าสุดเข้าไปพบกับแอมภายในทัณฑสถานหญิงกลางโดยพยานปากสำคัญรายนี้เนี่ยมีความประสงค์จะเข้าไปพบกับแอมเองคาดว่าต้องการไปพูดคุยให้แอมรับสารภาพและก็อาจจะสอบถามไปถึงเรื่องของทรัพย์สินดังกล่าวด้วยนะครับ เรื่องนี้ทางพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่าในส่วนของวันพรุ่งนี้จะเข้าไปสอบถามแอมในเรือนจำในประเด็นที่ก็ยังขาดเหลืออยู่รวมถึงจะสอบถามในเรื่องของทรัพย์สินของคุณก้อยที่เพิ่งพบล่าสุดนี่ด้วยนะครับอย่างที่เราเห็นในภาพในเวลานี้คืออยู่ในถุงดำใส่ขยะแล้วก็ใส่ในกล่องหมวกกันน็อกยี่ห้อหนึ่งเนี่ยมาด้วยเนี่ยนะฮะ ก็สงสัยว่าเอ้าทำไมกล่องพัสดุนี้จึงถูกส่งไปที่เพื่อนสนิทของคุณแอมก็คือตัวของคนที่จะเข้าไปให้
ค่ะ
เข้าไปคุยกับคุณแอมวันพรุ่งนี้นี่แหละ
อ่า
สิบโมงนี่แหละส่วนน้องสะใภ้แล้วก็น้องชายของแอมไม่ต้องเข้าไปในเรือนจำด้วยเนื่องจากว่าช่วงของเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนก็ได้สอบปากคำทั้งคู่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ทางด้านเจ้าหน้าที่นะคะ มีการประชุมความคืบหน้าทางคดีที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ซึ่งมีการประชุมในทุกเช้าของทุกวันค่ะ แล้วก็ยังรอผลการพิสูจน์สารไซยาไนด์ในร่างกายของผู้เสียชีวิตอีกหลายรายที่เหลือเช่นเดียวกัน ตอนนี้ยังตรวจสอบไม่หมดนะคะก็เดี๋ยวต้องรอข้อมูลตรงนี้ด้วย
อ่าใช่ครับ ครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะคะว่านางสาวธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์คนนี้เป็นอดีตทนายความของคุณแอมค่ะ ก็ออกมาชี้แจงว่าตอนนี้ไม่ได้ทำคดีให้กับคุณแอมแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เคยสอบถามคุณแอมในชั้นพนักงานสอบสวนว่าจะเปลี่ยนทนายความหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดว่ายังรับได้ในการทำคดีของของคุณแอมนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณแอมบอกว่าไม่เปลี่ยน แต่พอคุณแอมเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ยถามอีกครั้งคุณแอมบอกว่าโอเคเปลี่ยนค่ะ ก็เลยสิ้นสุดการทำคดีให้กับคุณแอมตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากนี้คดีความของคุณแอมก็ขอให้สื่อมวลชนเนี่ยไปติดตามกับทนายความคนใหม่ของคุณแอมนะคะ ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่านายชินคุปไทยกร คนนี้เป็นทนายความคนใหม่ของคุณแอม ล่าสุดก็มีรายงานออกมาค่ะว่าขณะนี้คุณชินคุปเนี่ยเป็นเพียงจิตอาสาที่เข้ามาให้คำปรึกษาด้านกฎหมายกับคุณแอมเท่านั้น ยังไม่ถือว่าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทนายความเพื่อต่อสู้คดี แล้วก็คาดว่าบ่ายวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ก็จะเข้าไปพบคุณแอมที่ทัณฑสถานหญิงกลางนะคะ เบื้องต้นจะเป็นการไปให้คำปรึกษาว่าคดีนี้เนี่ยแต่ละกรรมจะมีอัตราโทษมากน้อยแค่ไหน และหากมีการกระทำผิดจริงในฐานฆ่าผู้อื่นก็จะแนะนำให้รับผิด เนื่องจากว่าอัตราโทษที่หญิงตั้งครรภ์จะได้รับเนี่ย
อืม
มีเพียงเรื่องของการเอ่อโทษจำคุก
ครับ
ตามแต่ศาลจะพิจารณายังไม่ถึงกับประหารชีวิตนะคะ แต่หากยืนยันจะต่อสู้คดีทุกกระทงก็ต้องยอมรับเรื่องของการได้รับโทษขั้นสูงสุดด้วยค่ะ
วันพรุ่งนี้หลังจาก สิบโมงเป็นต้นไปถ้าหากมีการพูดคุยกันออกมาแล้วก็คงจะเห็นทิศทางของการดำเนินคดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของคำรับสารภาพของแอมในเวลานี้ที่ก็ทนายเองก็อาจจะต้องให้คำแนะนำถึงเรื่องของการให้รับสารภาพนะครับก็ดูกันต่อไปยาวๆอีกก็แล้วกันนะครับเรื่องของแอมไซยาไนด์นะครับส่วน
ค่ะ